ทางกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าสธ.ก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าโรคนี้เกิดกับน้องๆที่ไปโรงเรียนใช่แล้วน้องแบมนะคะโรคนี้ค่ะถ้าเรารู้จักก็คือไข้อีดำอีแดงนะคะ
ค่ะ อืม เด็กๆวัยเรียนอืม ค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้ดำแดงหรือว่าโรคไข้อีดำอีแดงนี่แหละค่ะในโรงเรียนที่กำลังแพร่ระบาดหลายพื้นที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็แนะนะคะคณะครูและผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดหากเกิดสถานการณ์รุนแรงหรือว่ามีการแพร่ระบาดรุนแรงสามารถพิจารณาหยุดการเรียนการสอนได้ตามความเหมาะสมค่ะ จากหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือเรื่องของการเอาข้อมูลของโรคนี้มาให้คุณผู้ชมดูว่าติดต่อยังไงนะคะนี่แหละค่ะเรื่องของการติดต่อพันอะไรบ้างคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้นะคะเป็นข้อมูลดีๆจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่นำมาฝากนะคะ
อืม ค่ะ
ข่าวนี้พอมีการแพร่ระบาดออกมาคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สบายใจ
อืม
ทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็ห่วงใยสถานการณ์เรื่องของไข้ดำแดงนี่แหละค่ะที่มีการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ช่วงนี้โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กนักเรียน หากสถานการณ์รุนแรงขึ้นอันนี้คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้นะสถานศึกษาเขาสามารถพิจารณาหยุดการเรียนการสอนได้ตามความเหมาะสมโดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนคณะครูและก็บุคลากรเป็นหลักค่ะสำหรับไข้อีดำอีแดงนี้นะเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรียค่ะแบคทีเรียชื่อสเตปโตคอคคัสชนิด A
อืม
มักจะเจอในเด็กวัยเรียนอายุ 5-15 ปี สามารถติดต่อผ่านการไอหรือจามการสัมผัสสารคัดหลั่งเช่นน้ำลายน้ำมูกอาการของผู้ป่วยนะคะมักแสดงอาการภายใน 1 สัปดาห์หลังจากที่ติดเชื้ออาการก็จะมีไข้สูงน้องก็จะเจ็บคอนะคะอาจมีหนองหรือจุดเลือดออกที่ต่อมทอนซิล
อืม
ผื่นแดง ผื่นแดงนี่ไม่ใช่ผื่นแดงธรรมดา
อืม
ผื่นแดงสักๆคล้ายกับกระดาษทรายด้วยอันนี้ต้องสังเกตที่ผิวหนังของน้องนะคะ
โอ้ ค่ะ อืม
เริ่มจากลำตัวกระจายไปที่แขนขามักไม่ขึ้นที่ใบหน้านี่ย้ำนะคะว่ามักจะไม่ขึ้นที่ใบหน้าแต่แก้มของน้องๆจะสีแดงๆจะมีแก้มแดงๆแล้วก็มีวงซีดรอบปาก
ตรงหน้าไม่ขึ้นอืม อืม
ลิ้นแดงเป็นปุ่มๆคล้ายสตรอเบอรี่
อืม
เวลาคุณหมอไปตรวจก็จะต้องให้น้องแลบลิ้นให้ดู
ค่ะ
คือมันจะเป็นตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มเหมือนผิวสตรอเบอรี่เราเคยเห็นนะน้องแบมเนาะมันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
อา ค่ะ
ทางด้านกรมควบคุมโรคก็ได้ชี้แจงว่าโรคไข้ดำแดงหรือว่าไข้อีดำอีแดงนี่แหละไม่ใช่โรคอุบัติใหม่นะคะขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกโดยสถานการณ์ของโรคปัจจุบันตั้งแต่ปีใหม่มาเลย1 มกราคมถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะ2568
อืม
พบผู้ป่วยจำนวน 455 ราย ยังไม่พบรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นโรคที่เขาเรียกว่าก็ไม่ได้ใหม่ แต่ว่าก็ต้องมีการป้องกันนะคะโดยไม่ได้มีแค่อาการที่เกิดขึ้นนะ มันมีเรื่องของภาวะแทรกซ้อนด้วยนะคะพี่มีไม่ว่าจะเป็นโรคของไข้รูมาติกนะคะ แล้วก็หน่วยไตอักเสบเฉียบพลันตรงนี้ซึ่งเห็นไหมที่เราบอกไปว่ามันมีทอมซินต่อมทอมซินอักเสบ
ใช่ใช่
ตรงนี้คือมันจะเกิดหลังจากที่เกิดทอมซินอักเสบประมาณ 1-4 สัปดาห์
โอ
มันถึงจะเกิดเรื่องของอาการแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคไข้รูมาติกนะคะแล้วก็หน่วยไตอักเสบฉับพลันตรงนี้ก็ต้องมีวิธีการป้องกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงดใช้ของร่วมกันเพราะว่าเด็กๆเวลาเขาไปโรงเรียนเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันใช้ร่วมกันได้ไหมไม่ว่าจะเป็นพวกแก้วน้ำจานชามผ้าเช็ดหน้ารวมถึงสารคัดหลั่งต่างๆน้ำมูกน้ำลายตรงนี้การไอจามอาจจะต้องมีการถ้าป่วยเนี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนหรอก
้ ใช่ ค่ะ
พักดีกว่าเพราะว่าบางครั้งเด็กเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะอาจจะเผลอถอดเรื่องของหน้ากากอนามัยออก
เด็กเขาเล่นกันน่ะน้องแบมเด็กเล็กอะนะคะก็คือตั้งแต่5ขวบถึง15ปีอยู่ในช่วงที่กำลังสนุกสนานกำลังอยากไปโรงเรียนเด็กบางคนนี่ร้องอยากไปโรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์ยังอยากไปเจอเพื่อนอันนี้เข้าใจฟีลนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าก็มีวิธีการป้องกันก็คืออย่างแรกเลยคุณพ่อคุณแม่ต้องให้น้องเนี่ยทำตัวให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาอะไรบ้างการทานนมทานอาหารนะคะรวมถึงการออกกำลังกายการรักษาความสะอาด
พักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนก็สำคัญนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของวิธีการดูแลเบื้องต้นรวมถึงลดการใช้ของร่วมกันหรือว่าการสัมผัสบางทีผู้ใหญ่เองแหละอาจจะมีเชื้อแล้วเราไม่รู้ตัว
ค่ะ จริงๆใช้มาตรการในช่วงโควิดได้เลยนะน้องแบมสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆกินร้อนช้อนกลางแล้วช่วงก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเด็กๆเขามีห่อข้าวไปใครมันบางทีไม่ได้ทานในโรงอาหารในพื้นที่เปิดแต่จริงๆแล้วมาตรการนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการรวมถึงกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการเฝ้าระวังอยู่
ได้เลย ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของการรักษาบางคนบอกว่าเอ๊ะต้องรักษายังไงจริงๆรักษาตามอาการเหมือนเป็นไข้หวัดเลยนะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามีไข้สูงนะคะก็ทานยาลดไข้
ค่ะ
การรักษาด้วยยาปฏิชีวนะประมาณ10วันค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะประมาณ10วันนะแม้อาการจะหายไปภายใน 3-4 วันก็ต้องรับประทานจนครบเพราะว่าเป็นยาปฏิชีวนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทานไม่ครบจะดื้อยาอันนี้ต้องเป็นคุณหมอจ่ายให้นะคะไปซื้อมาทานเองไม่ได้นะคะแล้วก็เรื่องของการรักษาตามอาการอย่างที่บอกนะคะแนะนำให้พักผ่อนให้เยอะๆดื่มน้ำให้มากๆเพราะว่าน้องเขาคอแดงมีคือคงจะเป็นร้อนอยู่ข้างในร้อน
ใช่นะคะ ถูกต้อง ใช่ด้านในอะเนาะก็คือแต่ว่าถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรไปที่1422
ค่ะ ค่ะสายด่วนนี้
ไปสอบถามกันเลย
ค่ะแล้วก็ถ้ารักษาไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีอาการแทรกซ้อนเหมือนอย่างที่น้องแบมบอกต้องรีบไปพบคุณหมอนะคะคุณพ่อคุณแม่อย่าปล่อยไว้เพราะว่าตอนนี้ตัวเลขที่รายงานมายังไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างที่บอกถ้ามีอาการแทรกซ้อนหรือว่าอะไรที่เพิ่มเติมมาน้องบางคนอาจจะมีภูมิต้านทานที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่สูงอะไรอย่างงี้
อาจจะมีภูมิต้านทานต่ำมีโรคประจำตัวตามมาอันนี้ต้องรีบไปพบคุณหมอนะคะ
ค่ะ